เฮ้ย ช้อปปิ้งเสื้อผ้าเสร็จแล้วค่ะคุณ
Make sure you come.
เดินออกนอกร้านก่อนโอเคค่ะ วันนี้ก็วันสบายๆของน้องชาแนลนะคะก็วันนี้ว่างๆงานค่ะไม่มีงานทำค่ะก็เลยแบบมาเดินเล่นนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณเนาะ เบื่อเบื่อทำอะไรดีดูนี่ แต่งตัว เธอ เธอ ซื้อกระเป๋าเหรอ อันนั้นกระเป๋าหลุยติ๊งต้องอะคุณ ใบละราคาเบาๆค่ะแค่ห้าหมื่นดอลลาร์เองค่ะ คูณไปค่ะว่าเท่าไหร่บาทไทยค่ะคุณ ไม่มีปัญญาซื้อใช่ไหมมายืนมองเนี่ยฮะ ตายแล้วพวกคนจนนะคะไม่มีปัญญาซื้อนะคะเราจะไม่คุยด้วยค่ะคุณ นะคะได้แค่ยืนมองนะคะทำทำได้แต่ยืนมอง อ่ะ เดินไปเรื่อยๆดูสิคนเสื้อเขียวนี่กางเกงน้ำเงินโอ้โหเขียวน้ำเงินค่ะคุณนางจะเดินไปไหนไหนเดินตามเดินตามนางสิ นี่นี่นี่คันนี้รถอีฉันค่ะอีฉันเอารถมาจอดตรงนี้ค่ะ แต่อีฉันไม่ขับรถนะคะเดี๋ยวฉันจะเดินตามนางสิดูสิว่านางเสื้อเขียวกางเกงน้ำเงินมันจะเดินไปไหนของนาง เราต้องเดินแบบว่าย่องๆค่ะอู้มันรู้ตัวค่ะว่าเราจะเดินตาม อ่ะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ เปล่าค่ะฉันไม่ตามเธอค่ะจะเดินไปไหนก็เดินไปค่ะ อ่ะมันเดินย้อนกลับมาว่ะเธออันไหนเด้อ ลองเดินตามดูสิว่านางจะเดินไปไหนเราเดินแบบย่องๆค่ะคุณ อย่าให้นางรู้ตัวค่ะ ย่องไหมค่ะย่องไหมค่ะ ดูท่าฉันสิคะโอ้โห มันจะหาเรื่องเลยนะคะ ย่องไหมค่ะดูสินางจะไปไหน ลองวิ่งนิดนึงลองวิ่งนิดนึง อย่าให้นางรู้ตัวอย่าให้นางรู้ตัว ไม่รู้ตัวเลยอุยตายแล้ว สงสัยเพิ่งไปวิ่งมาแน่ๆเลยดูมันใส่ชุดสิ อ้าวนี่คนเมื่อกี้นี่หว่าเสื้อม่วงเนี่ยเมื่อกี้ยังยืนอยู่ร้านนู้นอยู่เลยทำไมเธอจะซื้อเสื้อผ้าร้านไหนคะเธอจะยังไง เดินดูไปดูมาสงสัยไม่มีปัญญาซื้อนะคะอ่ะไหนดูสิตัวนี้มันจะเดินไปไหน อ๋อเดินมาส่องของ ดูอะไรอ่ะไหนนางดูอะไรอ่ะ มีอะไรอ่ะ มันมีอะไรเลย ดูอะไรของนาง อ่ะเดินตามไปต่อสิ สะกดรอยตามเลยค่ะอย่าให้มันรู้ตัวค่ะ อย่าให้ทำตัวให้ดูมีพิรุธค่ะเฮ้ยสะกดรอยตามค่ะ ทำตัวอย่าให้ดูมีพิรุธ <laughs> ตามไปค่ะตามไปค่ะ <laughs> นางยังไม่รู้ตัวค่ะว่าโดนตามอยู่ค่ะ ค่อยๆตามไปค่ะ นี่ข้างหน้าสองคนน่ะอย่าแอบบอกนะคะว่าฉันแอบตามมันอยู่ โอ้เราต้องรักษารักษาระยะห่างไว้ค่ะ เดี๋ยวนางจับได้ค่ะ เฮ้ย ไม่มีไม่มีอะไรทำกับคุณสะกดรอยตามคนเล่นๆค่ะ ไปค่ะ ฮู ฮูหลบก่อนค่ะฮู อ่าอย่าทำตัวใหญ่ดูมีพิรุธนะคะเดี๋ยวเขาจะจับได้ค่ะ อ่ะเดี๋ยวแบบเดินแบบสวยๆนิดนึง นะคะเหมือนแบบว่า เดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยจะได้ดูไม่มีพิรุธดูสิว่านางชะนีคนนั้นนางจะเดินไปไหนนะคะคุณ สงสัยแบบเดินหาร้านซื้อของอยู่แน่ๆเลยอะเดินวนไปวนมา หาไม่เจอละสิฉันว่านะ ยิ่งสิ เดินตามไปวิ่งตามไปเอาวิ่ง
I so need a huge scoop of undermilk and chocolate flavor like right
ตามไป อุ้ยเปล่าค่ะเปล่าค่ะไม่ได้ตามค่ะอุ้ยตายแล้วมันวิ่งหนีเลยค่ะคุณ มันวิ่งแล้วว่าวิ่งตามไปสิดูสิมันวิ่งตามมันวิ่งไปไหน มันหนีฉันแล้วค่ะคุณตายแล้ว วิ่งมาใกล้มากเกินไปหน่อยนึง รอฉันด้วยนางเขียว นางเขียวค่ะนางเขียวรอฉันด้วยค่ะไปไหนคะ อ๋อตามไม่ทันค่ะมันใส่รองเท้าผ้าใบค่ะส่วนฉันใส่ส้นสูงค่ะอ๋ออย่าวิ่งเร็วสิคะตามไม่ทันค่ะนางเขียว รอด้วย อ่ะใส่ speed turbo นิดนึงเฮ้ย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 ไปไหนไปด้วย ตามไปด้วย รอก่อนสิฉันไม่ได้ทำอะไรเธอเลยฉันแค่อยากจะรู้จักเธอเฉยๆอย่าเพิ่งรีบวิ่งหนีสิคะคุณอะไรกันคะเดี๋ยวสิฉันสวยขนาดเนี้ยวิ่งหนีฉันทำไม อะไรกันอย่าวิ่งหนีดูสิดูสินางเขียวนางเขียวรอด้วยนางเขียว มันไม่รอฉันมันมันจ้ำอ้าวเลยค่ะคุณมันจ้ำอ้าวใหญ่เลยค่ะโอ้โหวิ่งใหญ่เลยโอ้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 นี่สงสัยจะเป็นนักวิ่งนะคะวิ่งเร็วมากเลยฉันวิ่งตามไม่ทันเลยค่ะคุณนางเขียวรอด้วยรอด้วยรอด้วย ไม่รอกันเลยอะ กระโดดเฮ้ยอะ รอหน่อยนะรอหน่อยนะอ่ะไม่ตามแล้ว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  อ้าวมันยังวิ่งอยู่เลยว่ะ อ้าวไปไหนแล้วโอ้โหวิ่งเร็วมากเลยแป๊บเดียวโผล่ไปนู่นแล้ว
Where are you staying? The Falcon Ground?
รอด้วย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 สะกดรอยตามไปค่ะอันนี้ไม่เรียกสะกดรอยตามนะคะอันนี้เรียกวิ่งไล่ตามอ่ะคุณเล่นวิ่งไล่จับมันอยู่ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะนับหนึ่งถึงสิบนะคะถ้าเราโดนแปะเมื่อไหร่เธอแพ้นะคะอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ <laughs> วิทำไมตอนหลังมันเร็วจังคะไอ้ฉันวิ่งตามมันนะคะถ้าเธอโดนแปะเธอแพ้นะคะเอาวิ่งไล่แปะค่ะอันนี้เรากำลังเล่นวิ่งไล่จับมันอยู่ค่ะคุณ อันนั้นเขียวฉันมานั่งเขียว
I'm waiting, please.
นางเขียวรอด้วยอู้ตายแล้ว อ่านางเขียวฉันจะถึงแล้วนะถ้าเธอโดนแปะเธอแพ้แล้วนะคะ อ่าถึงแล้วนะถึงแล้วนะฉันจะแปะเธอแล้วแปะเธอนี่แน่แพ้ค่ะ อ้าว เอ๊ะขับรถมาชนฉันทำไมนี่ เฮ้ยหูตายแล้วมันขับรถทับนางเขียวว่ะวินางเขียวทำตังหล่นเนี่ยเธอเก็บก่อนเฮ้ย ได้ตังมาเท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบเอ็ดดอลฮ่าฮ่าฮ่า ได้ตังนางเขียวมียี่สิบเอ็ดดอลค่ะคุณ นี่มีปอเต็กตึงมารับนางเขียวด้วยค่ะคุณเมื่อกี้อีฉันไม่ได้ฆ่านางนะคะฉันแค่วิ่งแปะนางไปทีเดียวแล้วนางก็สับสะดุดขาตัวเองล้มค่ะแล้วก็มีรถมาขับทับนางค่ะพี่คะหนูไม่ได้ฆ่านะคะพี่ รู้ป่ะอย่าแจ้งตำรวจนะหนูไม่ได้ทำอะไรนะโอเคค่ะขอบคุณค่ะมันเชื่อฉันว่าคุณมันหนีไปแล้วอ่ะเราไม่เอาศพนางไปเหรอฮะให้นางนอนขดตายอยู่กลางถนนเนี่ยนะคะยังไงคะ เออแปลกจัง ไหนลองเดินต่อไปสิดูสิว่ามีใครทำอะไรอยู่บ้างอะ นี่นี่นี่ตรงนี้อู้ตายแล้วคุณ ผู้ชายค่ะคุณ ซิทอัพด้วยค่ะคุณดูสิ อู้ตายแล้ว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 ผู้ชายสองคนกำลังออกกำลังกายอยู่ค่ะโอ้โห แข็งแรงแข็งแรงซิทอัพเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแข็งแรงแข็งแรงอีกคนก็วิดพื้นค่ะโอ้โหเฮ้ยเอ้าเอ้าแข็งแรงค่ะแข็งแรงโอ้โหไหนดูหน้าสิ ดูความหล่อสิดูความหล่อ โอ้โหตายแล้ว กล้ามท่าทางจะแน่นนะคะคุณอย่าสัมผัสสักทีได้ไหมคะพี่คะขอสัมผัสสักทีได้ไหมคะ ขอสัมผัสได้ไหมคะ อย่าสัมผัสจังเลยค่ะพี่ พี่ไม่สนใจหนูเลยอะ ไหนลองเข้าไปทักทายสิพี่คะโอ้ยตายแล้วขอโทษค่ะโอ้ยโดนชนแค่เนี้ยล้มเลยอะโอ้ยโอ้ยอย่าต่อยหนูค่ะอุยตายแล้วทำไมฉันโดนต่อยทุกคลิปเลยคะคุณ อ้าวอ้าวอุยตายแล้วขอบคุณค่ะที่ช่วยหนูค่ะเห็นไหมหนูเป็นผู้หญิงบอกแบบเอามันต่อยกันเองแล้วค่ะคุณ อ้าวขอบคุณค่ะพี่เสื้อแดงชนะนะคะต่อยชนะนะคะช่วยหนูด้วยค่ะโอ้ยพี่เสื้อแดงอย่ายอมมันสิคะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนต่อยใหญ่เลยพี่เสื้อแดงโดนต่อยอ่ะใครโทรมาหาฉันคะตัดสายค่ะกำลังเชียร์มวยกันอยู่ค่ะคุณเฮ้ยอะเอาสีแดงสู้สู้เอาสีแดงสู้สู้สีแดงสู้ตายเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต่อยนะโอ้โอ้ยพี่พี่เสื้อแดงล้มไปแล้วเอาตายแล้วต่อไปมันมาต่อยฉันแล้วคุณไอ้ไอ้ไอ้อะไรกันคะพี่เสื้อแดงลุกก่อนมันมาต่อยหนูแล้วว่ะโอ้ยพี่เสื้อแดงอะทำไมพี่เสื้อแดงแพ้อะตายแล้ว กล้ามปูมาต่อยฉันแล้วคุณโอ้ยจะทำอะไรฉันสิโอ้ยไม่นะไม่นะฉันแค่แบบมาเดินดูกล้ามแค่เนี้ยต้องต่อยฉันด้วยหรอ อย่าสิ เอาอุยชะนีพวกนี้ตกใจวิ่งหนีเลยค่ะคุณอุ้ยอย่าสิอย่าทำอะไรฉันสิอย่าสิคะนี่เนี่ยชนแค่เนี้ยล้มเลยออกจะแข็งแรงโอ้ยอ่ะเดินเหยียบร่างเลยค่ะคุณ <laughs> เหยียบร่างเลยเอาตายแล้วเอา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  เอาเอาไม่ลดละตามล่าไม่ลดละใช่ไหมได้นี่อย่าหาว่าฉันใจร้ายนะคะนี่จะเอายังไง จะเอายังไง วิ่งหนีไปเลยเอาวิ่งตามมันค่ะ วิ่งตามมันไปค่ะ คราวนี้แล้วคราวนี้เราเป็นฝ่ายวิ่งมั้งค่ะมันเป็นฝ่ายหนีค่ะแลกกันค่ะจะเอายังไงฮะจะเอายังไงวิ่งตามไปวิ่งตามไป อุยตายแล้วผู้ชายวิ่งหนีใช่ไหมคุณสงสัยเขาจะกลัวฉันนะคะไม่แหมฉันแค่เอาปืนฉีดน้ำมายืนถือแค่เนี้ยถ้ามันตกใจนึกว่าปืนจริงตายทำไมโง่อย่างนี้คะคุณ แม่ปืนฉีดน้ำสีชมพูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยปืนฉีดน้ำสีชมพูเนี่ยไม่ใช่ปืนจริงซะหน่อยต้องวิ่งหนีกันด้วย ตามผู้ชายไปสินะ โอ้ไม่ตามเนี่ยรำคาญค่ะคุณ อะไรก็ไม่รู้ อุ้ยตรงนี้เป็นผู้ชายอะคุณ ไหนเราลองสะกดรอยตามผู้ชายคนนั้นสิดูสิว่าผู้ชายคนนั้นเขาจะไปที่ไหนกันแถวนี้ก็เป็นแบบว่าย่านเบเวอรี่ฮิลล์อะคุณเป็นย่านคนรวยนี่เดินอยู่แถวนี้บ้านนั่นอยู่แถวนี้นะคะน่าจะรวยนะคะอู้เดี๋ยวเขารู้ค่ะว่าอีฉันแบบเดินตามค่ะแอบเข้าไปในรั้วบ้านค่ะ โอเค เขาไม่เห็นอีฉันแล้วค่ะ ค่อยๆค่อยๆย่องตามเลยค่ะ อุ๊ยเดินไปตรงนั้นสงสัยจะอยู่บ้านหลังนั้นแน่ๆเลยอะ ค่อยๆย่องไปค่ะ ย่องไปค่ะย่องตามไปค่ะคุณ อุ๊ยเดินเข้าบ้านเนี่ยสงสัยจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ อุ๊ยเดินเข้าบ้านแล้วตามผู้ชายเข้าบ้านไปค่ะคุณ อืม ยังยังไม่รู้ตัวค่ะวิฉันแอบตามเข้ามาค่ะ สงสัยเป็นเจ้าของบ้านนั่นแหละดูสิบ้านเดี่ยวด้วยอ่ะ บ้านมีสระว่ายน้ำไหมเนี่ย เขาย่องไหมค่ะอย่าทำตัวดูมีพิรุธค่ะเดี๋ยวผู้ชายเขาจะจับได้ค่ะ อ่ะยังไงคะ ไม่เข้าบ้านเหรอคะ ยังไงคะยังไง อู้เดี๋ยวผู้ชายจับได้แอบก่อนอุ้ย เอาสงสัยไม่ใช่เจ้าของอ๋อแล้วทำไมเดินเข้ามานี่ฉันก็นึกว่าบ้านเธอ นี่ไม่ใช่บ้านเธอเหรอผู้ชายอู้เสียงดังไม่ได้ค่ะเดี๋ยวผู้ชายจับได้ค่ะวิฉันแอบสะกดรอยตามอยู่ค่ะคุณ ค่อยๆเดินไปอย่างเงียบๆค่ะคุณ จะเดินไปไหนอ่ะ อุ้ยนี่ไหมค่ะผู้ชายรู้ตัวค่ะค่อยๆค่ะ ค่อยๆเดินอย่างเงียบๆค่ะนี่ค่ะ จะเดินไปไหนอ่ะ จะเดินไปไหนคะ พี่คะ ผีไปไหนอ่ะหนูไปด้วยนะคะอุ้ยตายแล้วเงาฉันพาดไปข้างหน้าค่ะเดี๋ยวเขาเขาเห็นเงาฉันเนี่ยเขาจะรู้ตัวค่ะคุณ
Finally, we have liftoff.
เดินไปไหนคะ อุ้ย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 พี่ เสื้อชมพู
What you need to understand about our production company is
คะอย่าบอกเขานะคะว่าหนูแอบตามเขาอยู่นะคะ
gem and a shaft and a...
หนูแค่จะเดินตามเข้าไปนะคะดูว่าบ้านเขาอยู่ไหนค่ะ อื
Yeah, okay. We're a family here.
ม เดินช้าเหลือเกิน
Kinsmen.
อุ้ยตายแล้ว
C'est moi.
ว้าตายแล้วเปล่าค่ะหนูไม่ได้สะกดรอยตามค่ะอ่ะมันวิ่งตามฉันแล้วค่ะคุณโอ้ยอะไรอะคะเนี่ยแค่สะกดรอยตามแอบค่ะ แอบอยู่หลังต้นไม้เป็นหนังอินเดียค่ะอุ้ยตายแล้วมันจับได้ค่ะอ๋ออ๋ออ๋อโดนต่อยค่ะอะไรหนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะอย่าต่อยหนูสิ โอ้ยอะไรกันคะอะไร
Punching bag.
เอาวิ่งอะแอบอยู่หลังต้นไม้ค่ะ แอบหลังต้นไม้ค่ะอุ้ยจับได้แล้วค่ะเอาวิ่งหนีกันค่ะแอบค่ะ
Unbelievable.
โอ้ยโดนศอกค่ะโดนศอก
Scum of the earth.
<laughs> โดนเข้าไปเต็มฟันเลยค่ะคุณ เอาวิ่งก่อนค่ะเอาวิ่งรอบต้นไม้ค่ะเอาอุ้ยอะพี่คะพี่พี่ผู้ชายคนนี้ช่วยหนูด้วย โอ้ยมันต่อยหนูอะพี่ผู้ชายเสื้อแดงช่วยหนูด้วยนี่ฉันต้องหาวงวานค่ะหาวงวานนิดนึงค่ะนี่แน่เห็นไหมอ่าต่อยกันแล้วค่ะอู้ตายแล้วผู้ชาย ผู้ชายต่อยกันช่วยเลยฉันเฮ้ยเสื้อแดงสู้สิทำไมคนใส่เสื้อสีแดงนี่สู้กันไม่เก่งเลยคะอ้าวตายแล้วมันโดนโอ๊ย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 ฉันโดนเล่นแล้วค่ะคุณดิฉันวิ่งค่ะกระเทยวิ่งค่ะมันตามไหมมันตามไหมมันยังตามอีกเอ๊ะนี่จะเอาไงกับฉันเนี่ยฮะ จะยังไง โอ๊ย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  โอ๊ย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  โอ๊ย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 รถชนอีกโอ้ตายแล้วเวรซ้ำกรรมซ้อนเกินนะเถอะโอ๊ยโอ๊ยเอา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 ชนกันใหญ่ โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยตายแล้วไม่มีใครช่วยเหลือฉันเลยอ่ะเอ้าโดนชนอีกแล้ว อู้ตายแล้วอู้อู้ตายแล้ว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  ทำไมฉันโดน รุมสกรรมสัมมนาขนาดนี้คะคุณวิ่งค่ะโอ้ตายแล้วก็เทยวิ่งหนีเลยค่ะ ฉันมาเป็นผู้หญิงบอบบางนะคะฉันก็สู้คนไม่ได้นะคะนี่ฉันต้องวิ่งหนีนะคะคุณตายแล้ว โอ้ยโอ้ย พี่คะ พี่หนูโดนต่อยมาพี่ช่วยหนูด้วยพี่มีผู้ชายเดินตามหนูมาเขาต่อยหนูอะพี่ช่วยหนูด้วยสิคะหนูเจ็บจังเลยค่ะพี่ทำไมพี่ไม่ช่วยหนูเลยพี่คะหนูเจ็บตรงนี้หนูแล้วก็หนูก็เจ็บตรงนู้นนะหนูก็เจ็บตรงนั้นนะพี่ มองฉันไม่ยอมช่วยเหลือฉันเลยอะพี่หนูหิวข้าวว่ะพาหนูไปกินข้าวหน่อยสิพาหนูไปโรงพยาบาลหน่อยนะพี่นะ พี่คะ นะคะหนูเจ็บขาจังเลยค่ะเนี่ยหนูโดนต่อยมานะคะพี่ค่ะ อุ้ย <laughs> อารมณ์เสียค่ะคน มันไม่ช่วยเหลือฉันเลยอ่ะ แรงน้ำใจมากเลยผู้ชายคนนี้ โอ้ยเดี๋ยวฉันมารถกันค่ะคุณเดี๋ยวโดนขโมยรถค่ะจอดทิ้งเอาไว้นะคะ ไปค่ะพาน้องเชอร์เบสมะนาวไปเที่ยวก่อนค่ะ นี้เราขับน้องเชอร์เบสมะนาวไปนะคะ เอ้ยไปไหนดีอ่ะเราจะขับรถไปไหนดีอ่ะไม่รู้จะไปไหนเลยอ่ะ อ๋อตอนนี้ไฟแดงค่ะติดไฟแดงนิดนึงเฮ้ยอะ น่ะ ขับรถเคารพกฎจราจรนะคุณครั้งนี้ โอ้ยไฟแดงนานจังเลย
Let's let this slide.
ไปอ่ะไฟเขียวแล้วไปสิไฟเขียวแล้ว
Cretin.
อาจจะไปไม่ไปคะอ้าวทำไมคันนี้ขับรถตัดหน้ามันอย่างนี้คะ ขับรถเป็นมินี่อ่ะหืม ไหนขับตามคันเมื่อกี้ไปสิที่มันขับรถตัดหน้าไปอ่ะสงสัยจะขับรถไม่เป็นอยู่ไหนแล้วนี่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 คันนี้คันนี้ นี่นี่คันขวามือฉันนี่แหละค่ะ ดูสิใครขับอ๋อชะนี มีหน้าล่ะขับรถไม่เป็น นี่ ชะนี เมื่อกี้ทำไมขับรถแบบนี้อะฮะ ขับรถปาดเลนเลยอะถ้าเธอจะเลี้ยวซ้ายเธอก็ต้องจอดรถเลนซ้ายสิเธอจอดเลนขวาแล้วเธอปาดหน้าเลนซ้ายได้ไงฮะ ขับรถเป็นไหมเนี่ยดูสิ นางไม่ได้ยินค่ะนางอยู่ในรถค่ะสงสัยจะเปิดเพลงดังนะคะคุณ ขับรถสะกดรอยตามมาไหมคะ อุ้ยชนชนชนอุ้ยเดี๋ยวมันรู้ค่ะ อ๋อมันยังไม่รู้ตัวค่ะคุณ ไปค่ะดูสิมันจะขับรถไปไหน ดูซิมันขับรถเป็นหรือเปล่าเมื่อกี้นี่ขับรถแย่มากเลยอะสะกดรอยตามไหมค่ะคุณ ไปค่ะ ไฟเขียวแล้ว อ่ะไฟแดง อ้าวไฟแดงก็ไปว่ะเมื่อกี้ไฟเขียวไม่เร่งเครื่องว่ะแต่พอไฟแดงฝ่าไฟแดงเฉย ขับรถนี่ชะนีจริงๆเอาไฟเขียวแล้วไปเร็วๆสิ สงสัยนั่งขับรถชะลอนะคะสงสัยคงจะหาร้านซื้อกระเป๋ารองเท้าอยู่แน่ๆเลยค่ะแถวนี้แบบแหล่งช้อปปิ้งนะคะเออ อ่าไฟแดงเอาไฟแดงอ่ะจอดก่อนค่ะ ตามนางไปค่ะอย่าให้นางรู้ตัวค่ะเออ ไม่รู้เลยไม่รู้เลย นะคะ ไฟแดงอยู่ตอนนี้ไฟแดงอยู่ อ่ะไฟเขียวแล้วไป ดูสิว่านางจะไปไหน ไปเลยไปเลย
Your car is the shit.
ไปเลยไป เลย
So hot.
โอ้ยเกือบชนเกือบชนจะจับได้ค่ะ อู้เดี๋ยวก่อนนะนางเห็นหน้าฉันค่ะ ฉันต้องปิดประทุนกันค่ะ นางเห็นหน้าฉันฮึบอ่า บดบังทัศนียภาพทางสายตาของนางนิดนึงค่ะคุณ นางจะเห็นหน้าสวยๆของดิฉันนะคะไหนดูหน้านางอีกทีสิ อู้นางบ๊อบนะคะนางบ๊อบ นางบ๊อบจะไปไหนคะนางบ๊อบ ไปด้วยคนได้ไหมอ่ะฮะ ติดไฟแดงอยู่ใช่ไหมอ่ะเนี่ยติดไฟแดงอยู่เนี่ยนางบ๊อบ อ่านางบ๊อบเคลื่อนที่แล้วค่ะตามไปค่ะดูซิว่านางจะไปไหน ขับตามไปเรื่อยๆตั้งกี่โมงแล้ว สี่ทุ่มแล้วกลับบ้านหรือเปล่าอ่ะนางจะขับรถกลับบ้านหรือเปล่า ขับรถช้ามาก ช้ามาก ขับรถหวานเย็นกุ้งกิ้งกระดิ่งแมวมากดูสิ และอีเมืองนี้ไฟแดงเยอะมากติดมาทุกแยกเลยค่ะคุณจะถึงบ้านไหมเนี่ยรถก็ไม่ได้เยอะเลยนะแต่ติดไฟแดงทุกแยกเลยค่ะคุณ ไฟแดงชาตินี้ติดยังชาติหน้าค่ะดูสิข้างหลังนี้ก็รถว่างเลยเห็นปะไม่มีรถเลยอ่ะ แต่แบบติดไฟแดงเยอะมากเลยอ่ะดูสิ อ๋อรำคาญไฟแดงค่ะ เบิ้ลเครื่องรอ เขียวแล้วเขียวแล้วอ้าวเกือบชนเกือบชนไป นางบ๊อบไปไหน อู้เกือบชนชนหรือเปล่าวะ อู้ตรงนี้มีมูลินมูซินสีชมพูด้วยเธอ เฮ้ยดูสิสวยอ่ะ อู้นางบ๊อบไปนู่นแล้วเดี๋ยวไม่ทันนางบ๊อบนะคะเรากำลังสะกดรอยตามนางบ๊อบอยู่แอบมา ส่องลีมูซีนทำไมคราวนี้ขับเร็วเชียเฮ้ยเฮ้ยนางบ๊อบทำไมคราวนี้นางบ๊อบขับรถเร็วเชียดูสิ เฮ้ยมันขับรถเร็วมากเลยอยู่ขับรถเร็วสงสัยที่บ้านไฟไหม้เลยคะขับเร็วเชียเมื่อกี้ยังขับช้าอยู่เลย ยังไงคะโอ้โหขับเร็วมากนี่เธอบ้านไฟไหม้เหรอหรือโจรขึ้นบ้านก็เธอ เอ๊ะหรือโดนโจรขโมยกางเกงในไปคะเธอมีคนโทรมาแจ้งดิฉันช่วยได้นะถ้าโดนโจรขโมยกางเกงในไปเนี่ยดิฉันก็เคยโดนมานะคะคุณดิฉันตามไปเอาคืนให้เอาคุณไงคะ อุ้ยตายแล้วไฟลงไฟแดงนางฝ่าหมดเลยค่ะคุณอ่ะนางบ๊อบจะรีบไปไหนเฮ้ย ตายแล้วไม่เคารพกฎจราจรแล้วตอนนี้นางขับรถไวมาก ไปไหนอ่ะคุณ จะไปไหน รอฉันด้วยนี่ไฟแดงอยู่นะอ้าวอีสองคันหน้าฝ่าไฟแดงกันหมดเลยค่ะทั้งนางบ๊อบทั้งนางคันโน้นอะไรกันคะ ไปไหน ไม่เป็นไรค่ะเราก็ตามมันไปค่ะตามไปเรื่อยๆค่ะสะกดรอยตามไปค่ะ ไปค่ะไปค่ะตามมันไปค่ะ อู้เกือบชนเกือบชนอย่านางรู้นะคะว่าสะกดรอยตามกันนะคะเราต้องทิ้งระยะห่างนิดนึงนะคะ อ่าเริ่มช้าแล้วค่ะ ตอนนี้ถนนแคบค่ะแซงนางแซงไม่ได้ค่ะ บ๊อบ บ๊อบบี้บ๊อบบี้ตั้งชื่อว่าบ๊อบบี้ค่ะ บ๊อบบี้ไปไหนบ๊อบบี้ บ๊อบบี้ไม่ตอบค่ะ บ๊อบบี้จะไปป้ายไววูดหรือคะบ๊อบบี้ เอ๊ะรำคาญนางบ๊อบบี้จังเลย สะกดรอยตามไปเพื่อนนางจะขับรถกลับบ้านนะคะ ดิฉันจะไปเผาเผาบ้านนางค่ะคุณเพื่อ <laughs> ขับรถไปเผาบ้านเพื่อ นางเริ่มขับรถช้าแล้วว่ะเริ่มไม่ขับรถเร็วเหมือนเมื่อกี้นี้แล้วว่ะ สงสัยนางคงจะแบบว่ามีคนโทรไปแจ้งแล้วบอกว่าเฮ้ยเจอกางเกงในแล้วโดนขโมยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม หาอะไรให้นางบ๊อบบี้ทำไหม เฮ้ยนางเริ่มขับเร็วแล้วนางเริ่มขับเร็วแล้ว ตามไปค่ะอู้นางเบรกทำไมคะนางเบรกทำไมคะ อ้าวนางออกมานอกเมืองแล้วว่าเธอเริ่มขึ้นเขาเริ่มมีการขึ้นเขามันเกิดขึ้นค่ะคุณ ปาระเบิด อุ้ย มีระเบิดเกิดขึ้นค่ะ ตรงไหนไม่รู้ค่ะอุ้ยนางบ๊อบบี้ขับเร็วขับอย่างเร็วเลยค่ะตอนนี้ แกล้งนางบ๊อบบี้ บ๊อบบี้รอด้วยบ๊อบบี้ เอาละเอาละเอาละ ยิงนางบ๊อบบี้เลยไหมแกล้งนางหน่อย ไม่มีอะไรทำค่ะ บ๊อบบี้ ปุ้ง <laughs> แกล้งนางบ๊อบบี้ ปุ้ง ขับรถช้าอีกเนี่ยอันนี้ไม่สะกดรอยตามแล้วนะคะแกล้งนางแล้วค่ะ ดูซิว่านางจะไปไหน นี่แน่นี่แน่ อุ้ยตายแล้วตำรวจอยู่ข้างหน้าตำรวจมาทำไมอ่ะอ้าวนางบ๊อบบี้ขับรถชนตำรวจค่ะคุณ อ่ะยังไงคะยังไงยังไงกัน ไปสิ ตำรวจจับบ๊อบบี้เลยค่ะบ๊อบบี้ขับรถชนตำรวจเมื่อกี้เนี่ยนะคะอ้าวแล้วตำรวจมาวอกแวกหน้าฉันทำไมคะคุณ อ้าวฉันติดดาวนี่ว่าเอาตายแล้วฉันติดดาวอ่ะคุณ อู้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ไม่เป็นไรค่ะเราก็ยังตามนางบ๊อบบี้ไปอยู่ค่ะ ตามไปค่ะ โอ้โหนางบ๊อบบี้นี่ขับรถออกเมืองแล้วค่ะคุณ ตามไปเรื่อยๆตามไปเรื่อยๆดูซิว่านางจะตามนางจะไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อฉันตามมาข้างหลังแล้วค่ะคุณ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวนี่นี่นางบ๊อบบี้อยู่นี่นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพลัดจากนางบ๊อบบี้ไปนะคะ รอด้วยรอด้วย อู้ชนชนชน เอายังไง เอารถติดเลย เอายังไง เฮ้ย ไปสิไป ตำรวจลงมาแล้วค่ะอู้ตายแล้วตอนนี้รถติดนะคะคุณ ไปค่ะหนีก่อนค่ะเดี๋ยวโดนตำรวจยิงตายค่ะ บ๊อบบี้ไปเร็วๆบ๊อบบี้ ไปเร็วๆ <laughs> นางบ๊อบบี้นางนางคงด่าในรถนะนางคงนั่งด่าอยู่ในรถว่าเฮ้ยนี่เนี่ยมาตามฉันทำไม <laughs> ขับรถยิงตามฉันทำไมฉันไม่ได้ทำอะไรให้เธอเลย แล้วบีบแตรรัวมากอีฉันบีบแตรรัวมาก แกล้งนางบ๊อบบี้ค่ะแกล้งมันค่ะเดี๋ยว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 ทำไมฉันรู้สึกว่าในรถไม่ใช่นางบ๊อบบี้คะ ดูสิ เฮ้ยทำไมเป็นผู้ชายหัวโล้นนั่นในรถน่ะแล้วนางบ๊อบบี้หายไปไหนอ่ะไอ้ฉันตามผิดคันเลยคะเนี่ย นี่นี่นี่กลายเป็นผู้ชายหัวโล้นเฉยเลยอ่ะดูสิเห็นป่ะ อ้าวอะไรคะแล้วผู้ชายเมื่อกี้หายไปไหนคะคุณ งงมากเลยค่ะกลายเป็นตะโล้นเฉย ยังไงคะ เฮ้ยบ๊อบบี้หายไปไหนตะโล้น บ๊อบบี้หายไปไหน ถามว่าหายไปไหนให้ตะโล้น เมื่อกี้สะกดรอยตามอยู่ดีๆกลายเป็นตะโล้นเฉย ฮะ หรือว่าตะโล้นก็คือนางบ๊อบบี้เมื่อกี้แต่ใส่วิกตอบเธอใส่วิกใช่ไหม เธอปลอมตัวผู้หญิงใช่ไหมแล้วเธอขับรถหนีฉันแล้วรถแล้ววิกถลุดใช่ไหม ยังไงคะยังไงตอบ ผมใส่วิกหลุดแน่เลยค่ะคุณ ตำรวจเลิกตามฉันแล้วค่ะคุณ นี่เนี่ย แกล้งแกล้งตะลอนค่ะ ขับรถชนตูดมันค่ะ นี่ค่ะ บางอาจลีอาจนะคะใส่วิกหลอกอีฉันค่ะ ว่าเป็นผู้หญิงค่ะแต่ความจริงเป็นผู้ชายค่ะ แกล้งมันไปเรื่อยๆค่ะ ไม่มีอะไรทำค่ะขับรถชนตูดเฮ้ยอะ อูแต่ดูท่าทางรถมันจะแข็งแรงมากเลยนะคะ ยังไงคะยังไง ไปค่ะ ตามมันไปค่ะตามมันไปเรื่อยๆค่ะ อย่าได้รถค่ะอย่าได้รถละค่ะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่เฮ้ยอะโอ้ตายแล้ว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  เอายังไงจะเอายังไงจะเอายังไงเอาวิ่งหนีเลยเอาเอาขับรถหนีแล้วเฮ้ย อู้ อู้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วจะขับรถไปดักหน้าซะหน่อย มันหลบได้ค่ะคุณ โอ้ยมันหนีไปนู่นแล้วมันเร็วมากมันเร็วมาก รู้ตัวแล้วใช่ไหมว่าอันตรายจะมาถึง อู้ย อู้ตายแล้วมีการชนกันเกิดขึ้นนะคะเฮ้ยอะ เฮ้ยอะ เดี๋ยวสิรอกันด้วยจะไปไหนไม่รอกันเลย เบรกจอดตรงนี้ค่ะ ฉันลงจากรถกันค่ะ ตะลอนเดี๋ยวร้อนร้อนร้อน อุ้ยมันขับรถหนีค่ะยิงยางกันค่ะ ยิงยางรถมาก่อนค่ะอุ้ยตายแล้วมันหนีไปนู่นแล้วค่ะคุณตามไม่ทันแล้วคุณเฮ้ยอะยิงยางรถมันโอ๊ยตายแล้วหนีไม่ทันนะมันเอ้ยตามไม่ทันนะมันหนีฉันไปแล้วว่าคุณ อารมณ์เสียจิมจิมหน่อย ฮะกี่โมงกันเนี่ย อุ้ยตีสองแล้วอีฉันรู้สึกว่าตอนนี้มันก็ตีสองเลยนะคะอีฉันควรที่จะกลับบ้านนอนเนี่ยคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะสะกดรอยตามคนเหนื่อยมากแล้วค่ะวันนี้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วบ๊ายบาย